ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบะว่า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม นำโดยผู้บริหารในสังกัด หนึ่ง นายอนันตเดช งิ้วโสม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสื่อม สอง นายประจักษ์อำมลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคึม สาม นางสาวณัฐทิชาพรหมแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านกลางนาโน สี่ นายไมตรีสัพโส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงใหญ่ ห้า นายเจนศรีคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบะยาว หก นางสาวพจนาธุรนนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบะว่า เจ็ด นายรวมพลดวงศรีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังม่วง และนายสายันวะเกิดเป้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเม่นน้อย ในยุคที่การแข่งขันสูง การพัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบอกว่า จึงพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเชิงรุก PHONWA เอส ที เอส Model เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ก่อนหน้านี้ ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบอกว่าของเรา ก็เคยประสบปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยเฉพาะในด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ และผลการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ที่ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบอกว่าของเรา จึงได้พัฒนานวัตกรรม PHONWA เอส ที เอส Model ขึ้นมา ซึ่งเป็นกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ เริ่มต้นด้วยขั้นตอน P Prepare คือการสร้างและวางแผนการออกแบบกิจกรรม ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะพื้นฐานการอ่านและการเขียนให้แข็งแรง รวมถึงการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต โดยมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครูวิชาการทั้ง แปด โรงเรียนในศูนย์เครือข่าย ต่อมาคือขั้นตอน H Help ให้ความช่วยเหลือกับโรงเรียนที่ขาดแคลนบุคลากรในสาขาวิชาหลัก และมีผลสัมฤทธิ์ต่ำ โดยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในสาขาวิชานั้นๆ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอน O Observe เป็นการนิเทศกำกับและติดตามผลการเรียนรู้อย่างใกล้ชิด เพื่อวัดความก้าวหน้า ถัดไปคือ N Network การสร้างเครือข่ายและความร่วมมือระหว่างโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายทั้ง แปด โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านเสื่อม โรงเรียนชุมชนบ้านกลางนาโน โรงเรียนบ้านบะว่า โรงเรียนบ้านแพงใหญ่ โรงเรียนบ้านคึม โรงเรียนบ้านบะยาว โรงเรียนบ้านวังม่วง และโรงเรียนบ้านแม่น้อย โดยการจัดติวและได้รับความร่วมมือจากวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ W Work การสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากร ได้เรียนรู้พัฒนาตนเอง และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้ครูในสถานศึกษาออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยในการออกแบบการจัดการเรียนการสอนอาทิเช่น Gemini ChatGPT ออกแบบกิจกรรมการติว โอ เน็ต แบบ Active Learning โดยใช้เกมการสอนและนำแนวทางจาก เอ ไอ สร้างเป็นเกมโดยใช้ Quizizz Gamilab หรือ Canva เพื่อช่วยให้กระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุข และพร้อมที่จะเรียนรู้ ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพ และผลผลิตขององค์กรในระยะยาว และสุดท้ายคือ A Admire คือการยกย่องและชื่นชมความพยายาม และพัฒนาการของนักเรียน ครู และโรงเรียนในเครือข่ายในทุกขั้นตอน จากการนำ PHONWA STS Model ไปใช้ ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าพอใจดังนี้ Output ผลการดำเนินงานการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากสถิติค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีพบว่า ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบอกว่า มีผลการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงขึ้นตามลำดับ นอกจากผลลัพธ์ Output แล้ว เป้าหมายสูงสุดของ PHONWA STS Model คือ Outcome หรือผลลัพธ์ในระยะยาว ซึ่งมี สาม ด้านหลักได้แก่ Student Teacher และ School ในส่วนของ Student เรามุ่งหวังให้นักเรียนเป็นเด็กเก่ง เด็กดีและมีความสุข ที่มีพื้นฐานการอ่านและการเขียนที่ดี พร้อมกับความรู้และทักษะชีวิตที่แข็งแกร่ง สำหรับ Teacher ครูในศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบอกว่า จะได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นครูที่มีคุณภาพ สามารถถ่ายทอดความรู้และทักษะที่จำเป็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสุดท้ายคือ School โรงเรียนในศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบอกว่า จะมีมาตรฐานสูงขึ้น มีระบบการเรียนรู้ที่เข้มแข็งและยั่งยืน ทำให้ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบอกว่า กลายเป็นชุมชนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ PHONWA STS Model เป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ขับเคลื่อนโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบอกว่า สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังส่งผลให้เกิดการพัฒนาในทุกๆด้านของโรงเรียนอีกด้วย ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนแพงบะหว้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ และหวังว่านวัตกรรม PHONWA-STS Model จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาต่อไป